สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกท่านเลยนะคะ ที่มีพลังงานเข้ามารับชมรับฟังแม่หมอในวันนี้เนาะ โอเค <coughs> ขออนุญาตครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของทุกท่านนะคะ ในการเปิดไพ่พลังงานในวันนี้นะคะ โอเค แม่หมอขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ โอ เค หนึ่งใบเอาไว้ก่อนเลยนะคะ แม่หมอมองเห็นเนาะ แม่หมอมองเห็นถึง ความเด็ดขาดของตัวคุณอะ ใน keyword ที่มันขึ้นมาเนาะ เป็นคนที่เด็ดขาดนะ คือถ้าอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่โอเคสำหรับชีวิตคุณอะคุณตัดจบเลยอะ แล้วมันควรจะเป็นแบบนั้นด้วยอะ ถึงมันจะเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยอยู่บนบรรทัดฐานที่ทุกคนมองว่ามันโอเคนะ มันนู่นมันนี่มันแบบใช้สารพัดคำ ที่ ในมุมมองของคนอื่นอะ ที่เขาว่ามันโอเคอะ นั่นแหละ แต่สำหรับคุณถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่แล้วคุณในความรู้สึกของคุณอะไม่ไอสถานการณ์ภายนอกไม่ใช่มันไม่โอเคนะมันโอเค แต่ สำหรับในสถานการณ์ภายในคุณบางทีมันไปต่อไม่ไหวอะ คุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยในเส้นทางเนี้ยมันไม่ใช่สำหรับคุณอะ คุณไม่ได้มีความสุขกับมันแล้วอะคุณก็หันหลังเลยเดินเดินออกไปเลยความรู้สึกของแม่หมอมันเป็นแบบนั้นอะ เพราะว่าคุณคิดว่า ในตัวในศักยภาพของคุณอะคุณสามารถที่จะแบบ ไปได้ไกลกว่านั้นอะมันมีทางอะไรที่มันใช่ ที่มันโอเคมากกว่านี้ คุณมั่นเหมือนกับความรู้สึกว่า คุณมั่นใจในตัวเองอะว่าถ้าคุณเดินออกมา แล้วคุณไปต่อในเส้นทางที่มันเป็นคุณอะคุณจะเจออะไรที่มันดีกว่าแน่นอนอะเพราะฉะนั้นคุณไม่ได้กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเดินจากมา แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเดินทางแม่หมอมองความรู้สึกอย่างหนึ่งขึ้นมาคือการเดินทางด้วยนะ จาก อาจจะเป็นการโยกย้ายถิ่นฐานด้วย ที่เก่าสถานที่เก่า เอ้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณกล้าที่จะเดินออกจาก safe zone อะด้วย ไอ้ที่เก่าเนี่ยที่มันดูปลอดภัยของคุณอะแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์กับความรู้สึกคุณอีกต่อไปแล้วอะในชีวิตคุณอะ ใบที่สองอย่างที่แม่หมอบอกว่าเพราะคุณคิดว่าคุณจะเติบโตได้มากกว่านี้ มันจะมีอะไรที่ให้คุณเติบโตได้มากกว่านี้ แล้วคุณไม่ได้กลัวไม่ได้มีความกลัวคุณพร้อมที่จะเสี่ยง ถึงว่าทางข้างหน้าน่ะคุณจะเหมือนแบบคุณยังมองไม่เห็นว่ามันคืออะไรแต่มันไม่ได้คุณไม่ได้กลัว แล้วก็พร้อมที่จะตัดสินใจพร้อมที่จะลุยที่จะไป ตอนนี้คุณอาจจะยังมองไม่ได้ชัดเจนว่ามันคืออะไรแต่ว่า ความกลัวในตัวของคุณมันไม่มีอ่ะ คุณแค่รู้ว่าคุณทำตามข้างในอ่ะตาม passion ตาม เสียงเรียกร้องภายในของคุณหรือ intuition อ่ะ intuition ใช่ ประมาณนั้น ที่แม่หมอรู้สึกนะ เนี่ย King of Wands เนี่ยความรู้สึกข้างในของคุณอะถึงตอนเนี้ย คุณยังไอทางกายภาพอะคุณอาจจะยังไม่ถึงกับ King of Wands นะ ไม่ถึงกับ King of Wands ใบเนี้ย แต่ว่าข้างในคุณอะมันเป็นแล้ว และมันจะดันออกมาให้กายภาพข้างนอกอะเปลี่ยนตามข้างในคุณด้วย แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะ และอี10ไม้เท้าอันเนี้ยคือมันไม่ได้เกินกำลังความสามารถคุณอะ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้น อะไรก็ตาม คุณพร้อม สู้ไม่ถอย เพราะว่ากำลังใจคุณมันแบบโอ้โหล้นล้นล้นเหลือไปแล้วอะ อีกหนึ่งใบนะ น่ะ แล้วคุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับอ่ะ เหมือนเมื่อกำลังใจทุกอย่างคุณมันพร้อมแล้ว มันเหมือนกับคุณก้าวออกไปเพื่อที่จะไปเจอสิ่งใหม่ๆอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ ในความรู้สึก ถึงแม่หมอไม่พูดความรู้สึกของคุณก็เป็นอย่างนั้น โอ้ไพ่แบบ ค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนอะแม่หมอในความรู้สึกเนาะ ว่าเก่งนะคุณแบบ หมายถึงแบบ ความเก่งในที่นี้ที่แม่หมอพูดนี่คือใจคุณอะ มันแกร่งอะ นะคะ คือเป็นคนที่ เรียกว่าใจของคนที่เป็นแบบเป็นคิงอะเป็นคนที่ เพราะอีกอย่างหนึ่งในไพ่ ราชาไม้เนี่ยเขาเป็นคนที่บุกเบิกนะแม่หมอมีความรู้สึกว่าผู้บุกเบิกอะ ไม้ในมืออย่างเงี้ยก็ยังที่จะแบบงอกงามออกมาได้ในพื้นที่ที่แห้งแล้งดูสภาพแวดล้อมข้างนอกนะคะ ตัวเขานี่แหละคือความอุดมสมบูรณ์และมันจะปรับให้ในสถานที่ที่เขาไปอยู่เนี่ยเป็นความอุดมสมบูรณ์ตามเขาไปด้วย แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นและคุณก็จะเป็นแบบนั้นด้วยอ่ะ เพราะคุณคือ King of Wands นะ คุณแบบ คุณเก่งตั้งแต่ใบแรกแล้วนะแม่หมอในความรู้สึกของแม่หมออะที่คุณกล้าเดินออกมาจากเซฟโซนอะ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้น ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ อ๋อแล้วแม่หมอขอใช้ ไพ่ Telepathy Oracle นะคะ ในการแนะนำเพื่อนๆเพิ่มเติมเนาะ สักหนึ่งใบ หนึ่งใบสองใบเดี๋ยว <laughs> อาจจะเป็นสองใบ เหมือนจะแบบสองใบอยากออก ก็ให้เขาออกนะคะโอเค แม่หมอขอเก็บ อันนี้ก่อน โอ้ time นะ tree อู้สอดคล้องนะ ใน time แล้วก็ tree ใบเนี้ยนะคะแม่หมอมีความรู้สึกถึง มันถึงเวลาของคุณแล้วอ่ะแล้วก็ tree ใบเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกถึงการเจริญเติบโต ในความที่เป็นต้นไม้อ่ะ นะ มันเป็นเวลาถึงเวลาของคุณแล้วแล้วมันเป็นเวลาที่ถูกที่ใช่ด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณลุยเลย <laughs> ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งคุณไว้ได้แล้วด้วยนะคะ มัน ในความรู้สึกของ ไอ้ by time ตัวเวลาเนี่ยนะคะใบไพ่ของเวลาไปเนี่ย แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันไม่ต้องกลัว ในคำพูดของเขาเนาะ ว่าแบบ แม่หมอมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้มีอะไรที่มันจะน่ากลัวแล้วคุณไม่ต้องกลัว ถึงแม้ว่ามันจะยังเป็นสองดาบที่คุณก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกหัวออกก้อยจะเป็นยังไงเนี่ยแต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าเมื่อ King of Wands ขึ้นเนี่ยยังไงก็ตามในเส้นทางที่คุณเลือกแล้วอ่ะ มันดีแน่นอนให้คุณลุยไปเลยให้คุณแบบมั่นใจอ่ะเชื่อใจตัวเองมั่นใจในตัวเองนะคะอย่างน้อยไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นคือประสบการณ์ที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้น อย่าเสียใจในสิ่งที่เราเลือก แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นเพราะทุกๆอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราอ่ะมันเป็นประสบการณ์ทั้งสิ้นแล้วมันจะทำให้ ตัวคุณหรือแล้วก็จิตวิญญาณของคุณด้วยมันได้เติบโตขึ้นจริงๆนะคะเหมือนต้นไม้เนี่ย ที่มันจะเติบโตขึ้นกลายเป็นร่มเงาใหญ่ที่ให้กับทุกคน ได้พิงพักอาศัยไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ นะคะหรือว่าต้นไม้รอบๆข้างก็ตาม ในช่วงนี้ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันมีในความรู้สึกว่าเอ้ย ในสิ่งที่เราจะไปเราตัดสินใจแล้วล่ะว่าเราจะไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีอะเนาะคนเราเนาะมันอยู่ในบางช่วงบางเวลาบางทีมันก็ คิดกลับวกไปวนมาเนาะมันเป็นสภาวะของอารมณ์อะเนาะ ให้คุณอะ กลับไปขอพลังงานดีๆจากธรรมชาติอะต้นไม้ลำธารหรืออะไรก็ได้แต่ต้นไม้รู้สึกว่าจะเป็น keyword นะ สวนสาธารณะหรือ ต้นไม้หรืออะไรเนี่ยที่เป็นต้นใหญ่ๆอ่ะให้คุณรับพลังงานดีๆจาก พระแม่กายาพระแม่ธรณีแล้วก็ธรรมชาติต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะได้รับพลังงานดีๆกลับมาเหมือนไปรับ passion อ่ะ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ให้คุณลองดูในช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าตอนเย็นๆก็ได้ที่แสงแดดอ่อนๆแล้วเนี่ยไปเลย นะไป รับพลังงานดีๆเพื่อที่จะมาปลุกไฟในตัวคุณไอ้ไฟเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วแหละแต่ไม่เพิ่ม ให้มันแบบ เป็นความชัดเจนในชีวิตคุณมากขึ้นอะแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะ มันตอบโจทย์ดีนะในไพ่สองใบเนี้ยมีแม่หมอมีความรู้สึกอะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ cheer up อยู่นะ เออ ใช่แบบ เอ้ย ได้คุณทำได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย justice เนี่ย ความยุติธรรม หรือว่าสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณมันรอคุณอยู่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้ว สวัสดีค่ะ